วันนี้เรามาทำความรู้จักกันนะคะกับอัญมณีไข่นกการะเวก หรืออัญมณีมูลนกการะเวกนะคะ ไม่รู้ว่ามาจากนกจริง ๆ หรือเปล่านะคะ วันนี้ลองไปฟังกันนะคะ สำหรับอัญมณีนะคะที่มีชื่อว่าอัญมณีไข่นกการะเวก หรืออัญมณีมูลนกการะเวกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มาจากนกการะเวกนะคะ อัญมณีตัวนี้ก็คืออัญมณีชนิดหนึ่งที่มีลักษณะสีฟ้าอมเขียวนะคะ หรืออาจจะมีสีฟ้าสดใสนะคะ ซึ่งในชื่อทางแร่เนี่ยเขาเรียกกันว่าอัญมณี turquoise นะคะ ด้วยความที่สีเขาออกจะเป็นสีฟ้าเจิดจ้าเนี่ยค่ะทำให้มีชื่อแปลกๆนะคะ ที่ทำให้ทุกคนสงสัยนั่นเองค่ะสำหรับอัญมณีตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นอัญมณีที่อยู่ในระบบผลึกขนาดเล็กนะคะ ที่เรียกว่า cryptocrystalline นะคะ แปลว่ามีผลึกที่เล็กมากๆนะคะ จนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะ และตัวอัญมณีตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีสีออกฟ้านะคะ แล้วก็มีสีฟ้าอมเขียวด้วยค่ะสำหรับตัวนี้ก็จะมีความแข็งอยู่ที่ประมาณหก Mohs scale นั่นเองค่ะสำหรับอัญมณีตัวนี้นะคะ ด้วยความที่เขามีสีฟ้าสดใสนะคะ ก็เป็นที่หลงใหลของนักสะสมอัญมณีในหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ในการเลือกซื้ออัญมณี turquoise นะคะ เนื่องจากว่าในตลาดเนี่ยค่อนข้างมีอัญมณีตัวนี้ที่เป็นอัญมณีเลียนแบบค่อนข้างเยอะนะคะ ก่อนที่จะซื้ออัญมณี turquoise ก็ควรจะถามหาใบรับประกันหรือใบรับรองจากร้านค้าที่คุณซื้อก่อนนั่นเองค่ะ ดังนั้นจะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณได้อัญมณีที่เป็นของแท้ค่ะ ว่าแต่เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้มีใครที่สะสมอัญมณี turquoise เป็นของสะสมบ้าง เอามาโชว์กันได้นะคะ